เมณฑกปัญหา วรรคที่เก้า หก นิพพานะสัจฉิกรณปัญหา แปดสิบสาม พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้เป็นเจ้ากล่าวอยู่ว่า นิพพานไม่ใช่เป็นธรรมชาติล่วงไปแล้ว ไม่ใช่เป็นธรรมชาติยังไม่มาถึง ไม่ใช่เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ไม่ใช่เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่เป็นธรรมชาติไม่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่เป็นธรรมชาติอันกิเลสทั้งหลายยึดมั่นฉะนี้ ก็บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งในโลกนี้ ปฏิบัติชอบแล้ว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน บุคคลผู้นั้นย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานที่เกิดขึ้นแล้ว หรือว่ายังนิพพานให้เกิดขึ้นแล้ว จึงกระทำให้แจ้ง พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งปฏิบัติชอบแล้ว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน บุคคลผู้นั้นไม่กระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ได้ยังนิพพานให้เกิดแล้วจึงกระทำให้แจ้ง ก็แต่ว่านิพพานธาตุที่บุคคลผู้ปฏิบัติชอบแล้วกระทำให้แจ้งมีอยู่ พระราชาตรัสถามว่า พระนาคเสนผู้เจริญ พระผู้เป็นเจ้าอย่าแสดงปัญหานี้กระทำให้ปกปิด จงแสดงกระทำให้เปิดเผยให้ปรากฏ พระผู้เป็นเจ้าจงเกิดฉันทะ เกิดอุตสาหะ กระจายข้อความทั้งปวง ที่พระผู้เป็นเจ้าศึกษาแล้วในปัญหานี้ มหาชนนี้หลงพร้อมแล้ว เกิดความสงสัย แล่นไปสู่ความสงสัยแล้วในปัญหานี้ พระผู้เป็นเจ้าจงทำลายลูกศร กล่าวคือโทษภายในเสีย พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร นิพพานธาตุนั้นเป็นธรรมชาติระงับแล้ว เป็นสุข ประณีต บุคคลผู้ปฏิบัติชอบแล้ว พิจารณาสังขารทั้งหลาย ตามคำพร่ำสอนของพระพุทธเจ้าผู้ชำนะแล้ว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนั้นด้วยปัญญา ขอถวายพระพร อันเตวาสิกย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งวิทยาด้วยปัญญา ตามคำพร่ำสอนแห่งอาจารย์ฉันใด บุคคลผู้ปฏิบัติชอบแล้ว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานด้วยปัญญา ตามคำพร่ำสอนแห่งพระพุทธเจ้าผู้ชนะแล้ว ฉันนั้น ก็นิพพาน อันบัณฑิตพึงเห็นอย่างไร พึงเห็นโดยความเป็นของไม่มีเหตุร้าย โดยความเป็นของไม่มีอันตราย โดยความเป็นของไม่มีภัย โดยความเป็นของเกษม โดยความเป็นของระงับแล้ว โดยความเป็นสุข โดยความเป็นของสำราญ โดยความเป็นของประณีต โดยความเป็นของสะอาด โดยความเป็นของเยือกเย็น ขอถวายพระพร บุคคลร้อนอยู่ด้วยไฟอันโพลงร้อน มีกองไม้มาก พ้นจากไฟนั้นด้วยความพยายามแล้ว เข้าไปสู่โอกาสไม่มีไฟ พึงได้สุขอย่างยิ่งในที่นั้นฉันใด บุคคลใดปฏิบัติชอบ บุคคลนั้นย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานอันเป็นสุขอย่างยิ่ง อันมีความร้อนพร้อมคือไฟสามอย่างไปปราดแล้ว ด้วยความกระทำในใจโดยแยบคายฉันนั้น ขอถวายพระพร ไฟได้แก่ไฟสามอย่าง บุรุษไปแล้วในไฟ ได้แก่บุคคลปฏิบัติชอบแล้ว โอกาสอันหาไฟไม่ได้นั้น ได้แก่นิพพาน ขอถวายพระพร อีกอย่างหนึ่ง เหมือนอย่างว่า บุรุษผู้ไปแล้วสู่กองส่วนแห่งซากศพ งู สุนัข และมนุษย์ และคูถ เข้าไปสู่แล้วระหว่างปะปนด้วยหมู่ซากศพ พ้นจากซากศพนั้นด้วยความพยายาม แล้วเข้าไปสู่โอกาสหาซากศพมิได้ พึงได้สุขอย่างยิ่งในที่นั้นฉันใด บุคคลใดปฏิบัติชอบแล้ว บุคคลนั้นย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน อันเป็นสุขอย่างยิ่ง อันปราศจากซากศพกล่าวคือกิเลส ด้วยความกระทำในใจโดยแยบคายฉันนั้น ขอถวายพระพร ซากศพได้แก่กามคุณห้าประการ บุคคลผู้ไปสู่ซากศพ ได้แก่บุคคลผู้ปฏิบัติชอบ โอกาสหาซากศพมิได้นั้นได้แก่นิพพาน ขอถวายพระพร อีกอย่างหนึ่ง เหมือนอย่างว่าบุรุษผู้สะดุ้งหวาดกลัวแล้ว มีจิตแปรปรวนหมุนไปแล้ว พ้นจากจิตเช่นนั้นด้วยความเพียรแล้ว เข้าไปสู่ที่หาภัยไม่ได้ และมั่นคงไม่หวั่นไหว พึงได้บรมสุขในที่นั้นฉันใด บุคคลใดปฏิบัติชอบแล้ว บุคคลนั้นย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน อันเป็นบรมสุข มีความกลัวและความสะดุ้งไปปราดแล้ว ด้วยโยนิโสมนสิการฉันนั้น ขอถวายพระพร ภัยได้แก่ภัยที่อาศัยชาติชราพยาธิมรณะเป็นไปเนืองๆ บุรุษผู้กลัวได้แก่บุคคลผู้ปฏิบัติชอบ สถานซึ่งหาภัยมิได้นั้นได้แก่นิพพาน ขอถวายพระพร อีกอย่างหนึ่ง เหมือนอย่างบุรุษล้มลงที่ประเทศเต็มไปด้วยเลนตมอันหม่นหมอง ชำระล้างเลนตมนั้นเสียด้วยความเพียรแล้ว เข้าไปสู่ประเทศหมดจดไม่มีมลทิน พึงได้บรมสุขในที่นั้นฉันใด บุคคลใดปฏิบัติชอบแล้ว บุคคลนั้นย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน อันเป็นบรมสุข อันมีเปลือกตมหม่นหมอง คือกิเลสไปปราดแล้ว ด้วยโยนิโสมนสิการฉันนั้น ขอถวายพระพร เปลือกตมได้แก่ลาภสักการะและความสรรเสริญ บุรุษผู้ไปสู่เปลือกตม ได้แก่บุคคลผู้ปฏิบัติชอบ ประเทศอันบริสุทธิ์หามลทินไม่ได้นั้นได้แก่นิพพาน ก็แหละ บุคคลผู้ปฏิบัติชอบแล้ว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนั้นเป็นไฉน ขอถวายพระพร คือบุคคลใดปฏิบัติชอบแล้ว บุคคลนั้นย่อมพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย เมื่อพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมเห็นความเกิด ความแก่ ความเจ็บไข้และความตายในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นความสุขความสำราญหน่อยหนึ่ง ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น บุคคลนั้นย่อมไม่เห็นซึ่งอะไรอะไรในเบื้องต้น หรือท่ามกลาง หรือที่สุดในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งเข้าถึงความเป็นของควรถือเอา ขอถวายพระพร บุรุษย่อมไม่เห็นซึ่งประเทศแห่งหนึ่งข้างต้น หรือท่ามกลางหรือที่สุด ในก้อนเหล็กแดงร้อนอยู่ตลอดวัน ซึ่งเข้าถึงความเป็นของควรถือเอา ฉันใด บุคคลใดพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย บุคคลนั้น เมื่อพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายอยู่ ย่อมเห็นความเกิด ความแก่ ความเจ็บไข้และความตาย ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นความสุข ความสำราญหน่อยหนึ่ง ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นอะไรอะไรในเบื้องต้น หรือท่ามกลาง หรือที่สุด ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งเข้าถึงความเป็นของควรถือเอา ฉันนั้น เมื่อบุคคลนั้นได้เห็นอะไรอะไรซึ่งเข้าถึงความเป็นของควรถือเอา ความไม่สบายในจิตก็ย่อมตั้งอยู่พร้อม ความเร่าร้อนในกายก็ย่อมหยั่งลง บุคคลนั้นเป็นผู้ไม่มีที่ป้องกัน ไม่มีที่พึ่ง ย่อมเบื่อหน่ายในภพทั้งหลาย ขอถวายพระพร บุรุษพึงเข้าไปสู่กองไฟใหญ่ มีเปลวรุ่งเรือง บุรุษนั้นเป็นผู้ไม่มีที่ป้องกัน ไม่มีที่พึ่งของตนในกองไฟนั้น พึงเบื่อหน่ายในไฟฉันใด เมื่อบุคคลนั้นไม่เห็นอะไรอะไร ซึ่งเข้าถึงความเป็นของควรถือเอา ความไม่สบายในจิตย่อมตั้งขึ้นพร้อม ความเร่าร้อนในกายย่อมหยั่งลง บุคคลนั้นเป็นผู้ไม่มีที่ป้องกัน ไม่มีที่พึ่ง พึงเบื่อหน่ายในภพทั้งหลายฉันนั้น เมื่อบุคคลนั้นเห็นภัยในความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายเป็นปกติ จิตย่อมเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ก็ความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายนี้ เป็นของร้อนพร้อม ร้อนแต่ต้น ร้อนโดยรอบ มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก ถ้าใครมาได้ความไม่เป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายไซ คือธรรมชาตินี้ใด ธรรมะเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง ธรรมะเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง ธรรมะเป็นที่สิ้นแห่งตัณหา ธรรมะเป็นที่คลายย้อม ธรรมะเป็นที่เงียบหาย ธรรมะเป็นที่ดับ ธรรมชาตินั้นเป็นของระงับแล้ว ธรรมชาตินั้นเป็นของประณีตดังนี้ จิตนี้ของบุคคลนั้นย่อมแล่นไป ย่อมเลื่อมใส ย่อมร่าเริงในความไม่เป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายว่า ความออกไปจากภพทั้งสาม อันเราได้เฉพาะแล้ว ด้วยประการฉนี้ ขอถวายพระพร บุรุษผู้เสียหายแล้ว หลีกไปสู่ต่างประเทศแล้ว เห็นหนทางที่นำออกแล้ว ย่อมแล่นไป ย่อมพอใจ ย่อมร่าเริงในหนทางนั้นว่า หนทางเป็นที่นำออกจากความพินาศอันเราได้เฉพาะแล้ว ฉะนี้ฉันใด จิตของบุคคลผู้เห็นภัยในความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายเป็นปกติ ย่อมแล่นไป ย่อมเลื่อมใส ย่อมร่าเริง ในความไม่เป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายว่า ความออกไปจากภพทั้งสามอันเราได้เฉพาะแล้ว ฉะนี้ฉันนั้น บุคคลนั้นประมวลมา แสวงหา ให้เจริญกระทำให้มาก ซึ่งหนทางเพื่อความไม่เป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายอยู่ สติ วิริยะ และปิติของบุคคลนั้นย่อมตั้งมั่น เพื่อความไม่เป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายนั้น เมื่อบุคคลนั้นกระทำในใจซึ่งจิตนั้นเนืองๆ จิตก็ก้าวล่วงความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายเสีย อย่างลงยังความไม่เป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย ขอถวายพระพร บุคคลพูดถึงความไม่เป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายแล้ว บัณฑิตย่อมกล่าวว่า เป็นผู้ปฏิบัติชอบแล้ว กระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานฉะนี้ พระราชาตรัสว่า ดีแล้วพระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้อวิสัชนาปัญหาของพระผู้เป็นเจ้าสมอย่างนั้น ข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น เมณฑกปัญหาวรรคที่เก้า เจ็ด นิพพานะปัฏฐานะปัญหา แปดสิบสี่ พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ประเทศที่นิพพานตั้งอยู่ มีอยู่ในทิศบูรพา หรือทิศทักษิณ ทิศปัจจิม ทิศอุดร หรือข้างบน ข้างล่าง ด้านขวาง พระเถระเจ้าทูลว่า ประเทศที่นิพพานตั้งอยู่ในทิศบูรพาเป็นต้นไม่มี ขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน หากว่าโอกาสที่ตั้งแห่งนิพพานไม่มีไซ ถ้าอย่างนั้นนิพพานก็ไม่มี และนิพพานที่ผู้ใดกระทำให้แจ้ง ความกระทำให้แจ้งของผู้นั้นก็เปล่าสิ ข้าพเจ้าจะกล่าวเหตุในข้อนั้น นาเป็นที่ตั้งขึ้นแห่งธัญชาติมีอยู่ ดอกไม้เป็นที่ตั้งขึ้นแห่งกลิ่นมีอยู่ กอไม้เป็นที่ตั้งขึ้นแห่งดอกไม้มีอยู่ ต้นไม้เป็นที่ตั้งขึ้นแห่งผลไม้มีอยู่ บ่อเกิดรัตนะเป็นที่ตั้งขึ้นแห่งรัตนะมีอยู่ บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งปรารถนาของใดๆในที่ทั้งหลายนั้น บุคคลนั้นไปในที่ทั้งหลายนั้น นำของนั้นๆมาฉันใด ถ้าว่านิพพานมีอยู่ แม้โอกาสเป็นที่ตั้งแห่งนิพพานนั้น ใครๆต้องปรารถนาฉันนั้น เพราะเหตุซึ่งโอกาสเป็นที่ตั้งขึ้นแห่งนิพพานไม่มี ข้าพเจ้าจึงกล่าวว่านิพพานไม่มีดังนี้ และนิพพานอันผู้ใดกระทำให้แจ้ง ความกระทำให้แจ้งแม้ของผู้นั้นก็เปล่า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร โอกาสเป็นที่ตั้งแห่งนิพพานไม่มี แต่นิพพานนั้นมีอยู่ บุคคลผู้ปฏิบัติชอบแล้ว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน โดยโยนิโสมนสิการ ขอถวายพระพร ธรรมดาไฟย่อมมีอยู่ โอกาสที่ตั้งของไฟนั้นย่อมไม่มี บุคคลสีไม้สองอันเข้าแล้วย่อมได้ไฟฉันใด นิพพานมีอยู่ โอกาสที่ตั้งของนิพพานย่อมไม่มี บุคคลผู้ปฏิบัติชอบแล้วย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน โดยโยนิโสมนสิการฉันนั้นขอถวายพระพร อีกอย่างหนึ่ง เหมือนอย่างว่าแก้วทั้งเจ็ดมีอยู่ แก้วทั้งเจ็ดนั้นคือ จักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว แก้วมณี นางแก้ว ขุนคลังแก้ว ขุนพลแก้ว โอกาสที่ตั้งแห่งแก้วเจ็ดประการนั้นไม่มี แต่เมื่อบรมกษัตริย์ปฏิบัติชอบแล้ว แก้วเจ็ดประการนั้นก็ย่อมเกิดขึ้นด้วยกำลังแห่งการปฏิบัติฉันใด นิพพานมีอยู่ โอกาสที่ตั้งแห่งนิพพานไม่มี บุคคลผู้ปฏิบัติชอบแล้ว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ด้วยโยนิโสมนสิการฉันนั้น พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน โอกาสที่ตั้งแห่งนิพพานไม่มีก็ช่างเถิด ก็แต่ฐานะที่บุคคลตั้งอยู่แล้ว ปฏิบัติชอบแล้ว กระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานมีอยู่หรือ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ฐานะที่บุคคลตั้งอยู่แล้ว ปฏิบัติชอบแล้ว กระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานมีอยู่ พระราชาตรัสว่า ก็ฐานะนั้นเป็นไฉนพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ฐานะคือศีล บุคคลตั้งมั่นในศีลแล้ว เมื่อกระทำโดยใจโดยอุบายที่ชอบ ตั้งอยู่ในสักกะนคร และยวนะนครก็ดี ในจีนนคร และวิลาตนครก็ดี ข้อความเชิงอรรถมีว่า สองคำนี้ภาษาเดิมเป็น สกะวยะเนปิ จีนวิลาเตปิ อาจเป็นเมืองเดียวเหมือนคำหลังๆก็ได้ คำแรกอาจแปลว่าเมืองโยนกของพระองค์ก็ดี เมืองจีนอันกว้างใหญ่ในวงเล็บหรือสวยงามก็ดี ดังนี้ก็ได้ ในตอนต่อไปของปัญหานี้ สองคำนี้สมาสเป็นคำเดียว ขอฝากผู้อ่านพิจารณา จบข้อความเชิงอรรถ ในอลสันทนครก็ดี ในนิกุมมะพะนครก็ดี ในกาสีนคร และโกศลนครก็ดี ในกัสมีรานครก็ดี ในคันธารนครก็ดี บนยอดภูเขาก็ดี บนพรหมโลกก็ดี ในที่ใดที่หนึ่งก็ดี ปฏิบัติชอบแล้ว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ขอถวายพระพร บุรุษผู้ใดผู้หนึ่งมีจักษุ คือปัญญา ตั้งอยู่แล้วในที่ทั้งหลาย มีสกนคร และยวนนครเป็นต้น ย่อมเห็นอากาศฉันใด บุคคลผู้ตั้งมั่นในศีลแล้ว เมื่อกระทำในใจโดยอุบายที่ชอบ ตั้งอยู่แล้วในที่ทั้งหลาย มีสกนคร และยวนนครเป็นต้น ปฏิบัติชอบแล้ว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานฉันนั้น ขอถวายพระพร อีกประการหนึ่ง เหมือนอย่างว่า บุรพทิศย่อมมีปรากฏ แก่บุรุษผู้ตั้งอยู่ในที่ทั้งหลาย มีสกนคร และยวนนครเป็นต้นฉันใด เมื่อบุคคลตั้งมั่นในศีล กระทำในใจโดยแยบคาย ตั้งอยู่ในที่ทั้งหลาย มีสกนครและยวนนครเป็นต้น ปฏิบัติชอบแล้ว ความกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ก็ย่อมมีปรากฏฉันนั้น พระราชาตรัสว่า ดีละพระผู้เป็นเจ้านาคเสน นิพพาน พระผู้เป็นเจ้าแสดงแล้ว ความกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน พระผู้เป็นเจ้าแสดงแล้ว คุณทั้งหลายแห่งศีล พระผู้เป็นเจ้ากระทำรอบคอบแล้ว สัมมาปฏิบัติ พระผู้เป็นเจ้าแสดงแล้ว ธงคือพระธรรม พระผู้เป็นเจ้ายกขึ้นแล้ว แบบอย่างแห่งธรรม พระผู้เป็นเจ้าให้ตั้งอยู่พร้อมแล้ว สัมมาปโยคะ ของบุคคลผู้ประกอบทั่วดีแล้ว ไม่เป็นหมัน พระผู้เป็นเจ้าผู้ประเสริฐเลิศแห่งหมู่ชน ข้อวิสัชนาปัญหาของพระผู้เป็นเจ้าสมอย่างนั้น ข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น